สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายจระเข้ไคแมนนำเข้าจากแอฟริกางานฟอกนิ่มมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ตัวไคแมนเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์ความสวยงามโดดเด่นชัดเจน หัวกะโหลกเขาจะมีกระดูกเยอะ มีกระดูกหลายแถว สายพันธุ์นี้หัวกะโหลกโดดเด่นมาก ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชอบบริเวณหัวกะโหลกชอบบริเวณกระดูกจะต้องถูกอกถูกใจอย่างแน่นอน เป็นสายพันธุ์ที่นำเข้าจากแถบแอฟริกาใต้นะคะ พี่ๆขาสวยมากและใบนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเป็น ไคแมนตัวใหญ่มากนะคะพี่ๆขาและงานฟอกนิ่มคืองานมาตรฐานที่แข็งแรงใช้ระยะเวลาในการฟอกนาน ถ้าพี่ๆได้เจอของจริงพี่ๆได้สัมผัส พี่ๆจะประทับใจงานโนเอ็นเนี่ยผลิตขึ้นห้างส่งต่างประเทศมาจากแหล่งเดียวกันนะคะ ทางโรงงานเนี่ยให้แม่ค้าออนไลน์คือน้องเอ๋คนเดียวในประเทศไทย นอกนั้นขึ้นห้างและต่างประเทศย้ำนะคะ พี่ๆขาแม่ค้าออนไลน์ในประเทศไทยทางโรงงานฟอกนิ่มมาให้น้องเอ๋คนเดียว นอกนั้นสินค้าจะอยู่ที่ขึ้นห้าง อยู่ที่ห้างและอยู่ที่ต่างประเทศเป็นหลัก เพราะฉะนั้นพี่ๆที่เจอน้องเอ๋จะได้สินค้าราคาพิเศษ งานพรีเมียมขึ้นห้างส่งออกนะคะ เอาละค่ะรุ่นแรกตัวนี้ที่ผลิตเข้ามาใหม่พี่ๆโอ้ยใหญ่โตมโหฬารแล้วก็สวยโดดเด่นอลังการเหลือเกินมา ตัวนี้นะคะหิ้วสวยมีสายสะพายนะคะสะพายสวยไซส์ใหญ่ขนาดความกว้างด้านล่างจะอยู่ที่ 15.5 นิ้ว ความกว้างด้านบน 16 นิ้วรุ่นนี้ไม่ได้ขายเลย เพราะว่าคือหน้าหนังค่อนข้างกว้างทั้งบนทั้งล่างนะคะปกติเนี่ยแบบเนี้ยไม่เคยเหลืออยู่แล้วที่ต่างประเทศหรือขึ้นห้างก็หมดเกลี้ยงไม่เหลือเลย และรอบนี้น้องเอ๋ได้มาแค่ 2 ใบเท่านั้นขออนุญาตโชว์ใบเดียวนะ ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆทักแชททักไลน์ได้เลยขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขาใบเนี้ยอย่างน้อยๆอ่ะราคาขึ้นห้างไม่ต่ำกว่า 50,000 บาท สินค้าที่น้องเอ๋ขายเป็นสินค้าราคาครึ่งแสนครึ่งล้านทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆขาแต่ราคาจากน้องเอ๋คือถูกที่สุด ถูกตาแตกแล้วสินค้านี่ก็คือถือออกมาคือสวยโดดเด่นอลังการ ถือออกมาชนิดที่ว่าพี่ถืองานราคาของน้องเอ๋นะ แต่ว่าเวลาถือออกมาจะมีแต่คนทักคนถามกี่หมื่นกี่แสนอย่างนี้เลยคือความสวยความคุ้มค่า พี่ๆได้รับอย่างแน่นอนใบเนี้ยขึ้นห้างไม่ต่ำกว่า 50,000น้องเอ๋จัดให้ราคาพิเศษ 6,500 บาทค่ะ 6,500 บาทไคแมน ฟอกนิ่มสวยมาก กว้างบนสูงถึง 16 นิ้วสูง 12 นิ้วแม่เจ้าทั้งกว้างทั้งสูง รุ่นเนี้ยนานๆไม่ใช่นานหรอกเคยตั้งแต่อยู่กับฉันมาเคยเห็นฉันขายรุ่นนี้ยัง <laughs> ครั้งแรก ไม่ใช่นานๆมาทีครั้งแรกที่ได้ขาย 6,500 บาท ทั้งใหญ่ทั้งสูงมุมกว้างสวยมุมบนสวยนะคะ ก็หายากมากแล้วค่ะ ได้แล้วรอบนี้ได้มาขายแล้วอุ้ยเฉพาะค่าซับในนี่ก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 แล้วค่ะทุกคนค่ะ ค่าจระเข้เป็นหมื่นจริงๆใบนะ 15,000 บาทยังถือว่าถูกได้ซ้ำนะน้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษนะคะ พี่ๆดูราคาทีโอ้ย6,500 บาท ถูกตกใจเลย หาไม่ได้แล้วนะพี่ๆขอเน้นขอย้ำเลยอะถ้าชอบใบนี้ พี่ๆขาถ้าชอบใบนี้แคปภาพแล้วทักแชทค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยค่ะ พี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะ ตัดสินใจเร็วนะคะ น้องเอ๋มีแค่ 2 ใบนะ ทักน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE นะคะ น้องเอ๋ใจดีมาก อยากจะมารับชมสินค้าก็มาได้เลยค่ะ ร้านน้องเอ๋อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการถนนแพร่กษานะคะซอยเทศบาลบางปู 36 อยู่ในหมู่บ้านเมืองใหม่แพร่กษาเข้ามาในซอยประมาณ 200 เมตร อยู่ขวามือตึกสีม่วงอ่อนชื่อร้านอนันต์ทรัพย์นะคะเพจกระเป๋าหนังแท้ปลากระเบนจระเข้ by น้องเอ๋เนี่ยก็ติดชื่อไว้ที่หน้าร้านหาง่ายมากเลยนะคะ พี่ๆค่ะท่านไหนอยู่ใกล้อยากจะรับชมสินค้าเนี่ยมาได้เลยค่ะเพราะเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนน้องเอ๋ก็จะย้ายออฟฟิศไปอยู่ที่โคราชแล้วนะท่านไหนอยู่ใกล้อยากจะมารับชมตอนนี้ อยากเห็นของจริง หลาย ๆ ท่านที่รับไปแล้วน้องเอ๋บอกเลยนะว่าประทับใจ ลูกค้าที่ซื้อหลักหมื่นหลักแสนมาซื้อก็ยังประทับใจและบอกว่างานน้องเอ๋สวยกว่า พี่ๆท่านไหนที่กำลังลังเลสงสัยอยากจะมาดูของจริงอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ อยู่ ไม่ห่างจากกรุงเทพมากหลาย ๆ ท่านที่มาจากกรุงเทพมาจากเมืองนนท์ปิ่นกงปิ่นเกล้ามาประมาณมาหาร้านน้องเอ๋ก็ประมาณ 45 นาทีบางทีชั่วโมงนึงหรือถ้ารถติดหน่อยก็ชั่วโมงกว่าเองนะคะ พี่ๆขาอยากจะรับชมของจริงว่าหน้าตามันเป็นยังไง เรามีตัวตนเรามีสถานที่ให้พี่ๆได้ตรวจสอบของจริงดูยังไงของปลอมดูยังไงพี่ๆต้องห่วงนะน้องเอ๋ขายในโลกออนไลน์มา 7 ปีเต็มก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 มีแต่ตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นบริการก่อนและหลังการขาย พี่ๆขาพี่ๆไม่ต้องกังวลเลย มาดูรุ่นต่อไป ว้าวไคแมนรุ่นนี้ใหญ่สวยมากเลยนะคะ ใบนี้นะคะขนาดกว้าง 16 นิ้วสูง 11.5 นิ้วค่ะ หนา 4.5 นิ้วใบนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาท ไคแมนใบนี้นะ 6,900 บาท ในคลิปวิดีโอนี้เป็นจระเข้ฟอกนิ่มทั้งหมดเป็นสายพันธุ์ที่นำเข้าจากแอฟริกาใต้ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้โอ้โหพี่ๆดู 6,900 บาท แต่ราคาขึ้นห้างไม่ต่ำกว่า 50,000 พี่ๆได้ไปถืออวดถือโชว์ถือใช้งานพี่ๆชอบแน่นอน เพราะว่าสวยทรงพลังสวยอลังการมาก จะไม่ทรงพลังยังไงไหว พี่ๆขาจระเข้นี่ถือว่าเป็น ราชาแห่งผืนน้ำเป็นราชินีแห่งผืนน้ำไม่ว่าจะลุ่มแม่น้ำไหนนะคะ น้ำจืดน้ำเค็ม จะแม่น้ำไนล์หรือว่าแม่น้ำอเมซอนนะคะ จะว่าแม่น้ำทางตอนใต้ของอเมริกาตรงที่ไหนก็แล้วแต่ใครเห็นก็ต้องกลัวใครเห็นก็ต้องเกรงใจกันสักนิดหนึ่งเขาเป็นนักสู้นะคะ บอกแล้วว่าเสริมพลังเสริมความโดดเด่นเสริมอำนาจเสริมบารมีนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้รุ่นที่ 2 6,900 บาท ไปต่อกันที่รุ่นที่ 3 จริง ๆ ตัวนี้งานล็อตที่แล้วนะหมดไปแล้วเรียบร้อย ในคลิปวิดีโอนี้คือมาใหม่ทุกใบเลย แล้วรอบนี้น้องเอ๋ได้แค่สีละ2รอบนี้น้องเอ๋ได้แค่สีละ2สินค้าตัวนี้พี่ๆขาไคแมนเนี่ยนี่เป็นราคาที่โรงงานขาดทุนนะเดี๋ยวน้องเอ๋เล่าให้ฟังนิดนึงสมัยก่อนเนี่ย ตอนก่อนที่ยังไม่มีโควิดนะน้องเอ๋ขาย นะคะ สินค้าให้กับโรงงานฟอกนิ่ม จะมีให้เลือกหลายสี อย่างใบนี้ราคาจะอยู่ที่ 9,900 บาท หมดไม่เหลือ นะคะ ลูกค้าเห็นราคานี้ก็บอกว่าถูกมากแล้วเพราะปกติพี่เห็นก็ 40,000-50,000 บาทแล้วใช่ไหมคะลูกค้าเห็นบอกว่าโอ้ย 9,900 บาทกระโดดใส่เลยเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยน้องเอ๋ก็มีสีให้เลือกนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยทางโรงงานไม่ได้นำเข้าแล้วนะนี่คือวัตถุดิบที่ฟอกไว้ในประเทศแล้วก็นำออกมาประกอบอยู่เรื่อยๆก็ขึ้นอยู่กับไซส์ได้ไซส์ใหญ่ก็ประกอบไซส์ใหญ่ได้ไซส์เล็กก็ประกอบไซส์เล็กนะคะแต่ว่าราคาที่ขายเนี่ยเป็นราคาที่ขาดทุนถามว่าถ้านำเข้าใหม่ เราก็สามารถจะทำได้หลายสีฟอกใหม่ย้อมใหม่ใช่ไหมคะ แต่การนำเข้าครั้งหนึ่งจากแอฟริกาใต้เนี่ยมันใช้เงินเม็ดเงินมหาศาลเนี่ย ประมาณ 20-50 ล้านบาทต่อรอบ ทางโรงงานไม่ได้นำเข้าใหม่แล้วนะนี่คือวัตถุดิบที่มีอยู่ในประเทศฟอกไว้แล้วทยอยประกอบออกมาเรื่อยๆถึงขายขาดทุนอันเนี้ยถึงพี่ๆจะเห็นน้องเอ๋ขายไคแมนมีแต่ดำกับน้ำตาล สีอื่นทั้งที่เรามีองค์ประกอบในการผลิตครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คือพวกนี้มันย้อมไว้แล้วมันย้อมไว้แล้วแล้วก็ทยอยออกมาประกอบอยู่เรื่อยๆ ก็เหลือแต่ดำกับน้ำตาลนี่แหละแต่ไม่ต้องห่วงราคานี้คือราคาที่โรงงานขาดทุนนะคะพี่ๆขายังไงก็คุ้มดำกับน้ำตาลมันเป็นสีที่ใช้ง่ายอยู่แล้วใช้กับเสื้อผ้าตัวไหนก็สวยอ่ะฮะ ถือโอกาสไหนก็สวยเป็นสีที่ใช้งานง่ายพี่ๆถือได้ตลอดชีวิตใช้คำว่าตลอดชีวิตเลยนะ อันนี้คือไซส์ใหญ่ 12 นิ้วนะคะตัวนี้จะไม่มีสายสะพายเพราะจะเป็นสเปคที่ชาวต่างชาติผลิตให้เหมือนต้นตำรับก็คือไม่มีสายสะพายและไม่ต้องการอะไรด้านข้างถือแบบเหมือน original มากนะใบนี้กว้าง 12 นิ้วสูง 9.5 นิ้วหนา 5 นิ้วราคา 5,800 บาท 5,800 บาทมีสีดำและสีน้ำตาล ค่ะ สวยสวยพี่ๆดูค่ะดูพี่ๆต้องดูแหละเพราะว่ากระดูกมันหูจระเข้ตัวใหญ่ขนาดนี้ราคา 5,800 ไม่มีหาไม่ได้ก้นกระเป๋าเป็นหนังวัวนะคะหาไม่ได้เฉพาะค่าซับในก็ประมาณ 2,000 เพราะว่าซับในผลิตจากหนังวัวแท้ถ้าพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งรู้จักน้องเอ๋นะคะเข้าไปที่หน้าเพจหน้าช่องน้องเอ๋เลยถ้ารับชม YouTube เข้าไปที่หน้าช่องก็เลื่อนดูทุกคลิปเลยนะคะน้องเอ๋ลงคลิปมาหลายปีแล้วดูที่หน้าเพจก็เข้าไปดูที่หน้าเพจน้องเอ๋ก็เลื่อนดูภาพการจัดส่งสินค้านะคะแล้วก็ไลฟ์สดคลิปวิดีโอต่างๆน้องเอ๋ทำงานทุกวันน้องเอ๋ไลฟ์สดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ พี่ๆดูน้องเอ๋ไปสักแป๊บหนึ่งพี่ๆจะตาลายเลยสวยจนเลือกไม่ถูก แต่สิ่งหนึ่งพี่ๆจะเห็นเลยว่าความสม่ำเสมอของน้องเอ๋และความซื่อสัตย์ที่มีต่อพี่ๆพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะสีดำถ้าพี่ๆสินค้าน้องเอ๋ไม่ใช่ของแท้และไม่ใช่ของดี น้องเอ๋ไม่สามารถอยู่จนครบ 7 ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 ในโลกออนไลน์ได้อย่างแน่นอน และได้รับการตอบรับที่ดีมาโดยตลอด น้องเอ๋ได้รับการตอบรับที่ดีมาโดยตลอด 7 ปีเต็มนะคะก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 หลาย ๆ ท่านที่ได้รับสินค้าน้องเอ๋ไปก็ยังคงให้ความสนับสนุนนะคะให้การสนับสนุนนะคะอย่างต่อเนื่อง เพราะสินค้าน้องเอ๋ดีและมีคุณภาพเป็นของแท้นะคะเป็นของที่หายาก ยากต่อการลอกเลียนแบบนะคะซับในสีดำค่ะ ยากต่อการลอกเลียนแบบใช่ไหมคะต้นทุนสูง เพิ่มความหรูหราสินค้าของน้องเอ๋เนี่ยส่งไปถึงมือพี่ๆแต่ละท่านเนี่ยเพิ่มความหรูหราเพิ่มความโดดเด่นดูสวยดูรวยดูอลังการไม่ซ้ำใคร และไม่ใช่ว่าใครเห็นแล้วอยากได้จะซื้อตาม เพราะบางทีน้องเอ๋ไม่มีสินค้าให้นะคะ อย่างที่น้องเอ๋บอกนะคะสถานที่ตั้งร้านหรืออะไรก็แล้วแต่ น้องเอ๋ก็เปิดเผยข้อมูลทุกอย่าง พี่ๆอยากดูอยากสัมผัสมาได้เลย ไปต่อกันที่รุ่นต่อไป เรายังอยู่กันที่ BK 10 บนนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็ก อันนี้คืองานที่ประกอบใหม่ล่าสุดนะคะ พี่ๆขาไซส์เล็กสำหรับไซส์เล็กก็น่ารักมาก นี่คือตัวที่เข้ามาใหม่นะ คลิปที่แล้วน้องเอ๋ขายหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ แล้วทางโรงงานไม่มีของให้แล้วนะ ไม่มีให้แล้วนะพี่ๆ ใบนี้กว้าง 10.5 นิ้วสูง 7 นิ้วหนา 4 นิ้วสำหรับไซส์ 10.5 นิ้วราคาจะอยู่ที่ 5,500 บาทนะคะกรรมวิธีในการผลิตก็เหมือนไซส์ 12 ทุกอย่างนะคะพี่ๆขาต้นทุนไม่ได้ต่างกันเลยนะ แต่ท่านไหนมีความรู้สึกว่าอ่ะ 12 อาจจะใหญ่ไปนิดนึง ถ้าถือแบบน่ารักน่ารักอ่ะไซส์ 10 ไปใช้งานค่ะ ดูค่ะพี่ๆขาโอ้โหสีน้ำตาลและสีดำมีความสวยมากเลยอ่ะทั้งคู่เลยอ่ะทุกคนค่ะกระดูกน่ะนี่คือจระเข้ตัวใหญ่นะ ไม่ใหญ่ก็กระดูกคงไม่เต็มแผ่นเต็มผืนขนาดนี้นะคะ ก้นกระเป๋าจะเป็นหนังวัวนะคะซับในเป็นหนังวัวแท้ ค่าซับในของน้องเอ๋ก็แพงกว่ากระเป๋าทั่วๆไป ถ้าเราพูดถึงเฉพาะวัตถุดิบเน้นๆเนี่ยกระเป๋าของน้องเอ๋ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆขาสำหรับไซส์เล็กนะ 5,500 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มและน้องเอ๋มีของแถมให้ทุกออเดอร์ ของแถมของน้องเอ๋นะคะ ก็ช่วงนี้เป็นกระเป๋ามินิซองจดหมายหนังงูนะคะ พี่ๆขามูลค่าขึ้นห้างใบหนึ่งไม่ต่ำกว่า 2,500 บาท เอาไว้ใส่เศษตังค์เอาไว้ใส่บัตรถืออวดถือโชว์รับรองว่าชอบแน่นอนของจริงสวยตาแตกแน่นอนนะคะชอบสินค้าชิ้นไหนในคลิปวิดีโอนี้ก็ทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยค่ะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ